หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดินตลาดนี่ให้ดูว่าเรามาเดินตลาดที่ยโส เราเรามาเดินตลาดที่ยโสธร เราก็ นั่งรถสำล้อ อุ้ย <laughs> กระเทือนกระเทือนกระเทือนนิดหน่อย มีน้องข้างหลังด้วย เดี๋ยวดูครับคันหลัง นี่ ได้รับเกียรตินั่งคนเดียวนะคะ เพราะอ้วน <laughs> อ่า เดี๋ยวเราจะนั่งรถ สามล้อ จะพาเรากลับโรงแรมเดอะจินตา ตอนเดินมาประมาณกิโลครึ่ง ไกลมาก ตอนกลับก็เลยต้องพึ่งบริการสามล้อที แข่งกันแล้วครับ จะแซงจะแซง โอ้ย ซื้อของมาด้วย ไปละ น่ากลัวจังเลย นั่งดีๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะตกสำล้อ